สวัสดีครับ เดี๋ยวจะลองมาวาดดอกกุหลาบสไตล์ cubism นะครับ ซึ่งรูปนี้ก็ใช้กระบวนการวาดหลายขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวจะแบ่งเป็นหลายคลิปนะครับ ก็ในคลิปแรกนี้นะครับ จะพูดถึงการวาดตัวดอกกุหลาบก่อนนะครับ เริ่มต้นเนี่ยผมก็มี outline นะครับ อยู่ใน layer นี้นะครับ ก็จะเป็นสีม่วงๆนะ เป็นแผนการคร่าวๆนะครับ ว่าจะวาดแต่ละดอกไปที่ไหนนะครับ ใบอยู่ไหน แล้วก็กระถางอยู่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลบ layer ที่เหลือทิ้งให้หมดเลยนะครับ จากนั้นก็สร้าง layer ใหม่เพื่อมาสเก็ตดอกกุหลาบนะครับ เลือกสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ไปเลือก brush ใน sketching นะครับ จากนั้นก็วาดกุหลาบดอกแรกนะครับก็จะวนประมาณ ห้า ชั้นนะครับ ครับ ก็เรียบร้อยครับ สเก็ตคร่าวๆนะครับ จากนั้นก็สร้าง layer มา ห้า layer นะครับ แล้วก็ลาก layer ที่เป็นตัวสเก็ตไปข้างบนนะครับ อันนี้ก็ไปที่ layer ถัดไปนะครับ ผมจะเลือกสีนี้นะครับ ไปที่โซนที่เป็น value นะครับ ค่า hue เนี่ยเป็นเลือกสีแดงนะครับ ค่า saturation นะครับ ผมเลือกเป็น เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ความสว่างตรงนี้นะครับ brightness ผมเลือกเป็น หกสิบ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบแนว อาร์ จี บี ก็ดูที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ต่อไปก็เลือก brush monoline จาก calligraphy นะครับ แล้วก็วาดสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ กดค้างไว้นะครับ ให้เป็นรูปเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ลงสีเข้าไปนะครับ ถัดไปนะครับก็ไปอีก layer หนึ่งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ ก็ปรับค่า S นะครับเป็น หนึ่งร้อย แล้วก็ B เป็น หนึ่งร้อย ทั้งคู่นะครับ ส่วน H ก็เป็นศูนย์เหมือนเดิมนะ เป็นโทนเป็นสีแดงนะครับ จากนั้นก็วาดชั้นถัดไปนะครับ ลงสีเข้าไปนะครับ แล้วก็ลงไปอีก layer หนึ่งนะครับ เลือกสีเดิมนะครับ สลับสีนะครับ เลือกสีเดิมนะครับ ของชั้นที่แล้วนะครับ แล้วก็ลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ กลับเป็นสีเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ยอมเป็น รูป ห้าเหลี่ยมนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ยอมเป็นรูปห้าเหลี่ยมนะครับ เราก็วาด ทีละส่วนก็ได้นะครับ เช่น สามด้านก่อนนะครับ แล้วก็วาดต่ออีกสองด้านนะครับ แล้วก็เลเยอร์สุดท้ายนะครับ ด้านล่างสุดนะครับ ก็กลับไปสีเดิมนะครับ สลับไปสลับมานะครับ ครับประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ ซ่อนตัวสเก็ตนะครับ ทีนี้ผมก็เพื่อความง่ายนะ ผมก็จะคราวนี้ผมจะ วาดเงานะครับ ก็เพื่อความง่ายนะ ผมก็จะไปใช้ Alpha Lock นะครับ ของแต่ละ layer นะครับ ก็กด Alpha Lock นะครับ ครับก็มาเลเยอร์สุดท้ายนะครับ ด้านล่างสุดนะครับ เลือก brush noise brush นะครับ ที่อยู่ใน material นะครับ อันนี้สีนะครับ ก็เปลี่ยนค่าของ saturation นะครับ เป็น แปดสิบห้า นะครับ แล้วก็เปลี่ยนค่าของ brightness เป็น สี่สิบ นะครับ จากนั้นก็ ระบายเงานะครับ แล้วก็ไป layer ถัดไปนะครับ ครับขึ้นไปทีละ layer นะครับ